Clear River
ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เคียจะชวนเพื่อนๆกิน ผัดกะเพราปลากดค่ะ นี่ค่ะ ผัดปลากะเพราปลากดทะเลนะคะ นี่ มากินกันเลย กับข้าวไรซ์เบอร์รี่ นี่ชิ้นโตๆ อืม ไม่คาวเลย ใส่ถั่วฝักยาวด้วย อืม อร่อยเลย ปลากดนะ ล้างน้ำด้วยน้ำเกลือ แป้งมัน น้ำส้มสายชู ใส่ใส่เขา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  แล้วก็ล้างน้ำสะอาดสองสามน้ำ ไม่มีคาวค่ะ ปลากดทะเลนะคะ อืม ดูเนื้อดิ อร่อยค่ะ มากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ลองไปทำกินกันดูค่ะ ไม่มีคาวเลย อร่อย เนื้อหวานหนังก็หนึบๆ เวลาผัดกะเพรานะคะ เอากระเทียมสับหยาบ หนึ่งหัวเลย ผัดกับน้ำมันก่อน แล้วก็เอาปลากดใส่ลงไป ผัดให้ปลากดสะดุ้งสะดุ้ง แล้วถึงจะใส่พริกกระเทียม แล้วก็ปรุงรส ใส่กะเพราเยอะๆ ไม่มีคาว อืม ชิ้นใหญ่ๆ ข้าวไรซ์เบอร์รี่สีสวยดี มองดูแล้วกินแล้วเจริญอาหาร มาเลยค่ะเพื่อนๆ ปลากดผัดกะเพรา คำใหญ่ๆเลย อืม กินปลาค่ะ กินหมูกินอะไรย่อยยาก ปลานี้ย่อยง่าย หมูก็แพง ปลากดทะเลโลละหกสิบบาท ทำได้หลายอย่าง ทำได้หลายเมนู แกงหน่อไม้ เออ ผัดกะเพรา ต้มใบยอดมะขามอ่อน ต้มน้ำปลาร้าอะไรได้หมด นี่ค่ะ ทอดแล้วก็เอาไปผัดพริกแกง อร่อย เดี๋ยววันหลังจะทำให้ดู ทำคลิปให้ดูค่ะ อืม อีกคำ อืม เลโอ เสียงแสบเลย นี่ค่ะ เลโอ เสียงรบกวนลูก มาค่ะ เพื่อนๆมากินด้วยกันค่ะ ผัดกะเพราปลากดทะเลค่ะ อิ่มแล้ว กินน้ำก่อน คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย